อ่าบทที่สี่ลูกแค่พูดช้าหรือเป็นออทิสติก หัวข้อนี้นะคะทำให้เรากังวลใจมาก เพราะกรณีลูกพูดช้าเราต้องเริ่มเฝ้าระวังกันแล้ว เพราะเป็นสัญญาณไปที่โรคสมาธิสั้นด้วย มีปัญหาเรื่องการเรียนรู้ หรือแม้แต่เป็นสาเหตุร่วมของอาการออทิสติกนะคะ เราจะไม่แยกย่อยประเภทออกไปนะคะ เพราะเราใช้คำศัพท์เหมือนเพื่อนๆคุยกันเนาะ จะได้เข้าใจกันง่ายมากขึ้นนะคะ ระวัง สิบ อาการของออทิสติกเนาะ หนึ่ง ไม่พูดสื่อสารไม่ได้ บางรายก็ลิ้นแข็ง บางรายก็กล้ามเนื้อบริเวณปากและลิ้นไม่แข็งแรง มีน้ำลายไหลนะคะ บางรายก็แบบจะมีความแตกต่างกันเนาะ ลิ้นแข็งแข็งดูเสียงเอะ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 อยู่ในคออะไรอย่างเงี้ยนะคะ สอง ไม่สบตาเรียกไม่หันไม่รู้จักชื่อตัวเอง สาม ไม่เข้าสังคม แปลกแยกชอบอยู่คนเดียว สี่ ไม่เข้าใจสีหน้าท่าทางอารมณ์ของผู้อื่น ตัวเด็กเองก็ดูไร้อารมณ์ขาดความรู้สึกต่างๆ อารมณ์ไม่ชัดเจน ห้า เล่นนิ้วมือ ขยี้นิ้ว ขยำมือตัวเอง สะบัดมือไปมาตลอดเวลา หก เดินเขย่งเท้า เดินเท้าไม่ติดพื้น เจ็ด เอาหัวหรือตัวกระแทกสิ่งต่างๆตลอดเวลา เก้าอี้กำแพงพื้น หรือแม้แต่คนใกล้ชิดนะคะ แปด กรีดร้อง ทำเสียงเร้าตัวเองตลอดเวลา เก้า ทานยาก ตอนเป็นทารกสำลักนมบ่อย เคี้ยวไม่ค่อยเป็น ทานอาหารชนิดเดิมซ้ำๆ สิบ เล่นแบบเดิมซ้ำๆเป็นเวลานาน เช่น โยนของลงพื้นหมุนล้อ มองพัดลมไปมานอนมองเรียงของที่พื้น อันนี้คือ สิบ สัญญาณนะคะ คราวนี้ สิบ สัญญาณเนี้ย ก็ เอ่อ บางคนก็ไม่ได้มาทั้งหมด สิบ อย่างนะคะ แต่บางคนก็มาอย่างหนึ่ง สองอย่าง แต่ว่าอุ๊ยเป็นเยอะนะคะ สะบัดมือตลอดเวลา ขยี้นิ้วตัวเอง หมกมุ่นกับตัวเองตลอดเวลาแบบนี้นะคะ บางครั้งเราก็จะเห็นแบบนี้ แต่โดยมากสาเหตุเหล่านี้ที่เกิดขึ้นน่ะ เกิดจากระบบประสาทพื้นฐานนะคะ Seven Sense บทแรกที่เราคุยกันเมื่อกี้นะคะ ระบบประสาทพื้นฐานสาเหตุที่เกิดสิ่งเหล่านี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราไป เคลียร์เรื่องราวเหล่านี้นะคะ เคลียร์เรื่องราวเหล่านี้ด้วยความรักความอบอุ่น การกอด การบอกรัก สัมผัสที่อบอุ่น น้องก็จะสามารถ จัดการเรื่องนี้ได้ดีขึ้นนะคะ ถึงแม้เด็กหลายคนมีอาการดังกล่าวก็ไม่ได้แปลว่าจะรักษาไม่ได้ เพราะเด็กหลายๆคนสามารถฟื้นฟูและเรียนรู้ได้ตามลำดับ หากสมองไม่ได้รับการกระทบกระเทือนมากจนเกินไป หูได้ยินกล้ามเนื้อบริเวณปากและลิ้นฟื้นตัวได้ใช้งานได้ เด็กๆก็สามารถกลับมาเป็นปกติได้ค่ะนะคะ หลายๆบ้านนะคะสามารถกลับมาเป็นปกติได้นะคะบางทีสะบัดมือสะบัดแขนเฉยๆนะคะ แต่ว่าถ้า ในกลุ่มที่ มีภาวะ เอ่อ ภาวะสมอง พิการอ่ะ กลุ่มนั้น กลุ่มนั้นที่เราจะแก้ไขยากมากนะคะ แก้ไขมาก็จะได้บางส่วนนะคะ บางส่วน แต่ว่าหลายๆส่วนอาจจะยังต้องใช้การช่วยเหลือเยอะอยู่นะคะ อาจจะช่วยให้กล้ามเนื้อแขนขากลับมาดีขึ้นได้ ในระดับหนึ่งนะคะ แต่ไม่ถึงขั้นว่าปกติเหมือนเพื่อนๆเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ การพูดก็อาจจะมีสีหน้าแววตาที่สนใจเรียนรู้มากขึ้น ฟังได้มากขึ้นนะคะ แต่การพูดอาจจะไม่ได้เป็นประโยคหรือพูดได้ดีเหมือนคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ย อาจจะพูดอึกอึกอักอักประมาณนี้เนาะ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามเราก็ต้องช่วยกระตุ้นให้มีพัฒนาการที่ดีนะคะ ในเล่มนี้ก็จะมี to do list ให้นะคะ เหมือนเป็นตัวอย่างว่า เอ่อ ในวันวันหนึ่งเนี่ย คือคุณพ่อคุณแม่ในปกติแล้ว แต่ละวันก็มีเรื่องที่จะต้องทำเยอะแยะมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ให้เขียน ให้เขียน to do list ไว้ อ่ะ สมมุติว่าจะนอนละ เขียนเลย เขียนเลย หรือว่าจำว่าพรุ่งนี้จะต้องทำอะไรบ้าง อะไรสำคัญมาก อะไรสำคัญน้อยนะคะ แล้วก็ติ๊กไปนะคะ แล้วก็ติ๊กติ๊กไป ไม่งั้นเราจะหลงลืมนะคะ การเล่นเราจะเล่นอะไรบ้างนะ ลูกเป็นยังไงบ้างนะนะคะ เราก็ทำไปนะคะ ไม่ถึงขั้นว่าจะต้องแบบ fix serious นะคะ ต้องยืดหยุ่นได้ ทุกอย่างต้องยืดหยุ่นได้ ยืดหยุ่นได้ตามความสะดวกของเราด้วยนะคะ ยืดหยุ่นได้ตามความปลอดภัยของลูกด้วยเนาะ โอเคค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ฝากกดหัวใจให้ด้วยนะคะทุกคน อ่ะมาดูตัวอย่างตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างตัวอย่างของคุณไมเคิลเฟรฟนะคะ ถ้าเราสังเกต เรื่องระบบประสาทรับรู้ได้ดีนะคะ เราจะสามารถแก้ปัญหาได้ดี อย่างคุณไมเคิลเฟรฟเนี่ยเนาะ พูดไม่ได้ เรียนในห้องไม่ได้ สมาธิสั้นพลังเยอะไม่นิ่งนะคะ ในส่วนนี้ เราจะ ชี้ชัดว่าเป็นสมาธิสั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ หรือว่าจะเป็นออทิสติกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าเด็กๆแต่ละคนน่ะ คุณหมอก็วินิจฉัยไม่เหมือนกัน ส่วนใน สมาธิสั้นก็อาจจะมีบุคลิกลักษณะที่เป็นออทิสติกเจือปนอยู่ หรือว่าเด็กที่เป็นออทิสติกก็จะมีลักษณะบุคลิกเหมือนเอ่อสมาธิสั้นอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเราสามารถปรับและสอนและใช้ เรื่องราวเหล่านี้มาเป็นตัวกระตุ้นพัฒนาการได้นะคะ ณ เมืองแมรี่แลนด์สหรัฐอเมริกา ลูกชายของคุณไม่นิ่ง ไม่มีสมาธิเลยนะคะ เรียนในห้องเรียนไม่ได้ เด็กน้อยผู้ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรค Attention Deficit Hyperactivity Disorder นะคะ คือหรือเรียกกันติดปากว่าสมาธิสั้นนั่นเอง ในวัยเด็กเขาไม่พูดซนวิ่งเคลื่อนตัวตลอดเวลาไม่สามารถเรียนในห้องเรียนได้เลย สร้างความวุ่นวายให้กับครูประจำชั้น เรียกได้ว่าครูประจำชั้นส่ายหน้าเอือมระอาทุกวันนะคะ คุณแม่พยายามหากิจกรรม ก็จะเหมือนเราเราเนี่ยแหละ เราก็พยายามหากิจกรรมให้ลูกใช่ไหมคะ เผื่อลูกจะชอบนู่นนี่นั่นเนาะ เพื่อให้ลูกได้ปล่อยพลัง เด็กน้อยจึงได้เรียนว่ายน้ำครั้งแรกตอนเจ็ดขวบ ก่อนที่จะได้เรียนว่ายน้ำนี่เขาไปเรียนมาหลากหลายหลายอย่างสารพัดสารเพแล้วนะ ถึงมาหยุดที่ว่ายน้ำนะคะ แล้วเขาก็ค้นพบว่าเมื่อเขาได้ว่ายน้ำเขามีความสุขรู้สึกสงบและปล่อยพลังในสิ่งที่เขามีมากกว่าใคร นั่นไง เราเจอ รหัสลับแล้ว รหัสลับของ รหัสลับของเรื่องนี้ เมื่อเราหาสิ่งที่ลูก มีพลังวิเศษเจอนะคะ เขาจะรู้สึกมีความสุข รู้สึกสงบได้ดีขึ้น แล้วก็เขาสามารถปล่อยพลังได้เต็มที่นะคะ แล้วก็พลังของเขามากกว่าไง เราเราได้พลังมามากกว่านี่เราเหนือกว่านะ ใช่ไหมคะ เราเหนือกว่าเนาะ ในที่สุดจากเด็กในวันนั้นก็เข้าสู่ ชาเอ่อเข้าสู่ชายหนุ่ม ติดทีมชาติสหรัฐอเมริกา ชายผู้อยู่ในสระน้ำ สามร้อยหกสิบห้า วันต่อปี เขาได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก เก่ง ถนัด มีความสุข และทำลายสถิติการแข่งขันของมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ ทำไมลูกเราจะต้องเหมือนใคร ในเมื่อเขาพิเศษและเก่งกว่าใครๆเนาะ ไมเคิล เฟลป์สนะคะ เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกคนเดียว สิบแปด เหรียญ เยอะที่สุดคนเดียว และยังเป็นเจ้าของสถิติโลกในการว่ายน้ำหลายประเภทหลายประเภทถึง สามสิบเก้า รายการ เมื่อมีคนถามเขาว่าทำแบบนี้ได้อย่างไร ทำไมถึงทำสำเร็จได้ขนาดนี้ เขาตอบว่าถ้าคุณต้องการเป็นที่หนึ่ง คุณต้องทำมันทุกวัน โดยไม่มีข้ออ้างใดๆ ต้องทำในสิ่งที่ผู้อื่นไม่ยอมทำนะคะ อันเนี้ย สิ่งหนึ่งที่เราสามารถมาปรับใช้กับลูกได้คือ ถ้าคุณอยากให้ลูกของคุณหายจากอาการออทิสติกหรืออะไรก็ตามนะคะ หรือ เอ่อพูดช้านะคะ คุณจะต้องมีความสม่ำเสมอนะคะ ในกิจกรรมในการทำมันทุกวัน และที่สำคัญคือคุณต้องมีเวลานะคะ คุณต้องมีเวลาเนาะ เราจะต้องมีเวลาให้ลูกนะคะ ทุกอย่างแลกด้วยเวลา แลกด้วยเวลาและเงินทอง ทั้งหลายทั้งมวล ยากอยู่นะ บาง บางบ้านก็อาศัยความเป็นธรรมชาตินะคะ หลายๆบ้านไม่ ไม่ได้มีเงินไปกระตุ้นพัฒนาการ แต่อาศัย อาศัยความเป็นธรรมชาติในสิ่งรอบตัวที่บ้านนั้นๆมีนะคะ ก็ใช้มาในการกระตุ้นพัฒนาการได้นะคะ ปีนป่ายต้นไม้ วิ่งเล่นในสวนน่ะ เล่นขี้โคลนอะไรอย่างเงี้ย ได้หมดเลยนะคะ ได้หมดเลย ขอให้เขาได้ค้นพบ ขอให้เขาได้อยู่กับธรรมชาติได้มากที่สุดนะคะ วิเคราะห์ตัวอย่างนะคะ วิเคราะห์ตัวอย่างเมื่อสักครู่เนาะ ข้อดี หนึ่ง พลังเยอะไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย กว่าคุณแม่ของไมเคิลจะค้นพบว่าการว่ายน้ำคือสิ่งที่ลูกชอบ คุณแม่ก็คงลองมาหลายอย่างแล้ว บ้านเราก็เหมือนกันค่ะ ครูอยากให้เริ่มจากเรื่องง่ายๆใกล้ตัวก่อน ให้เด็กได้ปล่อยพลังเต็มที่ วิ่งไล่จับเล่นชิงช้า วิ่งเล่นโยนบอล วิ่งเล่นโยนบอล ปั่นจักรยาน ไต่ระดับการเล่นมาเรื่อยๆ พอมาถึงการว่ายน้ำ การใช้งานร่างกายและระบบประสาทต่างๆ เริ่มซับซ้อนและยากขึ้นเรื่อยๆค่ะ คิดตามนะคะ และนึกถึงความรู้สึกตอนที่เราว่ายน้ำนะคะ ตัวลงไปในน้ำรับสัมผัสทั้งผิวหนังตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า เย็นตื่นเต้น ชอบหรือกลัวนะคะ อันเนี้ย อันเนี้ยเริ่ม อันเนี้ยครูแหม่มเริ่มชี้ประเด็นให้เห็นถึงสิ่งที่เด็กๆได้รับนะคะ กล้ามเนื้อเอ็นข้อต่อแขนขาร่างกายทำงานทุกส่วนนะคะ ทุกส่วนทำงานไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตาการมองเห็นมีความซับซ้อนในการแก้ปัญหาการมองเห็นจากปกติ น้ำจะเข้าตาไหม มองในน้ำได้ไหม ทั้งระวังน้ำเข้าตารวมไปถึงควบคุมร่างกายทุกส่วนไปพร้อมๆกันนะคะ การทรงตัว การทรงตัวต้องควบคุมสมดุลในร่างกายให้ได้ ยากกว่าการเดินวิ่งนะคะ ยากกว่าการปั่นจักรยานนะคะลิ้นรับรสได้รับรสน้ำหลายๆครั้งต้องระวังมากขึ้น ไม่งั้นอาจจะกลืนน้ำเข้าไปนะคะ อันนี้ตัวเขาเองเขาจะรู้นะคะ เขาจะรู้สัมผัส เขาจะป้องกัน เขาจะระวังของเขาเองนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ การหายใจนะคะ มีความพยายามมากกว่าปกติต้องควบคุมร่างกายให้ดีถึงจะหายใจได้ ไม่งั้นน้ำอาจเข้าจมูกได้นะคะ การรับกลิ่นต่างๆ ได้กลิ่นน้ำ กลิ่นอากาศเหนือผิวน้ำ กลิ่นรอบๆตัว หูการได้ยินต้องคอยฟังเสียงคุณพ่อคุณแม่ที่ชวนเล่นที่ที่คอยช่วยคอยเชียร์ตลอดนั่นเองนะคะ สอง เมื่อได้ว่ายน้ำ ไมเคิลชอบรู้สึกสบายและมีความสุข พร้อมที่จะเรียนรู้และไปต่อได้ดี เมื่อไหร่ก็ตามที่เด็กพร้อมที่จะเรียนรู้นั่นแปลว่า เราพบรูปแบบการเรียนรู้ของเด็กคนนั้น พบความถนัดความชอบของเขาแล้วค่ะ อืม ข้อด้อยนะคะ มาดูข้อด้อยคราวนี้ ข้อด้อยของไมเคิลเฟลป์สเขามีข้อด้อยอะไรบ้าง หนึ่ง ไม่มีสมาธิ ไม่สามารถเรียนในห้องเรียนได้ ไมเคิลเรียนในห้องเรียนไม่ได้ในช่วงแรก เมื่อปล่อยพลังได้เต็มที่ การเรียนรู้ก็กลับมาดีขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้การเรียนที่ง่าย ตอนนี้การเรียนก็ง่ายขึ้นเยอะค่ะ เราสาสามารถให้ลูกเรียนโฮมสคูลได้ เก็บชั่วโมงเรียนแล้วไปสอบเพื่อปรับระดับขั้นในเด็กบางราย เมื่อได้ทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดจะรู้สึกภูมิใจในตัวเอง น้องก็พร้อมกลับไปเรียนกับเพื่อนๆได้ เรามีลูกที่มีพลังวิเศษ พิเศษกว่าใคร เราก็ต้องเป็นพ่อแม่ผู้วิเศษด้วยนะคะ มีความพิเศษเหมือนกันนั่นเองนะคะ เราก็ต้องมีพลังเยอะเหมือนกันเนาะ